มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เหมือนได้ชีวิตใหม่ หมอบอยเผย 6 ราศีโชคหล่นทับ รับทรัพย์แบบฟินๆ รวยซะให้รู้แล้วรู้รอด เพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัดเผยถึงดวงชะตา 6 ราศีม้ามืด ชีวิตไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ทำบุญคนไม่ขึ้น ขึ้นขึ้นลงลง ดวงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ใครๆ มองเราไม่มีค่า ขอให้ใจเย็นๆ จังหวะนี้จะพลิกฟื้น มาแรงแซงทางโค้ง พุ่งจนฉุดไม่อยู่ มีทรัพย์หนักๆ ของใหญ่ๆ รออยู่ จะได้บ้านได้รถได้ที่ดิน งามทั่วหน้า ฟาดโปรเจกต์ใหญ่ เลื่อนขั้นขยับตำแหน่ง ได้รับโปรโมท จะเจอรักแท้ เปย์โหด เป็นดวงเศรษฐี รวยยกแผง มีข่าวดี บุตรบริวารพาโชคลาภเข้ามาให้แบบฟินๆ โดย 6 ราศีดังกล่าวได้แก่ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีกุม และราศีมิถุนค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ